ล่าสุดคนดังก็มาฮิวโก้ขึ้นภาพดำสนิทแคปชั่นสลด หลังวันเฉลิมถูกอุ้มหาย กรณีนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ หรือต้าผู้ลี้ภัยชาวไทย หลังเคยถูกคอสอชอเรียกรายงานตัวและดำเนินคดีพรบคอมเนื่องจากเป็นแอดมินเพจ กูต้องได้หนึ่งร้อยล้านจากทักษิณแน่ๆ ซึ่งเป็นเพจเปิดโปงข้อเท็จจริงการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อปี ห้าสาม หายตัวไปอย่างลึกลับ ด้วยวิธีการถูกลักพาตัว ขึ้นรถยนต์ส่วนบุคคล เมื่อเย็นวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อมาการหายตัวอย่างลึกลับของนายวันเฉลิมกลายเป็นกระแสสังคม ผู้คนจำนวนมากเรียกร้องด้วยความไม่พอใจ ลุกลามไปถึงขนาดนิสิตนักศึกษาและนักเรียน จากหลายสถาบันการศึกษาแม้กระทั่งเหล่าคนดัง ก็ต่างพากันออกแถลงการณ์ประณามเหตุดังกล่าว ล่าสุด คุณเล็กฮิวโก้หรือจุลจักร จักรพงษ์นักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง อดีตวงสิบล้อได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมของตัวเอง ซึ่งเป็นภาพที่ดำสนิท แสดงออกซึ่งความเศร้าสลดต่อกรณีการหายตัวไปของต้าวันเฉลิมพร้อมแคปชั่นภาษาอังกฤษที่ระบุว่า Meanwhile in the Southeast Asia จุดจุดจุด Hashtag Where is วันเฉลิม ทั้งนี้มีแฟนคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและขอบคุณที่ร่วมออกมาแสดงออกต่อกรณีดังกล่าวพรรคพลังประชารัฐถึงคราถอดหน้ากากเผยโฉมที่แท้จริง เมื่อกรรมการบริหารพรรคลาออกเกินครึ่ง เปิดทางยกเครื่อง เลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ ผลักดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าแทนอุตตม สาวนายน แรกก่อตั้งไม่ว่านักวิชาการ ฝ่ายการเมือง ประชาชนทั่วไป ชี้ว่าพลังประชารัฐคือพรรคลายพราง ตั้งขึ้นเพื่อสืบทอดอำนาจ ใครต่อใครต่างปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงทั้งที่ไม่ผิดข้อเท็จจริง ยกชื่ออุตตมะ ยกชื่อสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ สองพลเรือนที่มีตำแหน่งสำคัญในพรรค พยี่ห้อยืนยัน ไม่ใช่พรรคทหาร หลังเลือกตั้งทั่วไปไม่นานบิ๊กป้อมตัวจริงเสียงจริง ขยับมานั่งในตำแหน่ง ประธานยุทธศาสตร์พรรค เติมสี เพิ่มความเขียวล่วงถึงเดือนมิถุนายนมีชื่อเป็นว่าที่หัวหน้า แต่งตัวรอขึ้นดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไปว่าพลังประชารัฐไม่ใช่พรรคทหาร อันที่จริงการตั้งพรรคที่เรียกว่าพรรคทหารนั้นไม่ผิดอะไร เป็นพรรคการเมืองถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ แต่ที่ไม่ยอมรับกัน เนื่องจาก อาจจะส่งผลได้เสียทางการเมือง โดยเฉพาะในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก หลังรัฐประหารกองทัพยึดอำนาจการปกครอง โค่นล้มรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้ง ฝ่ายเสมันสมองของพรรคคงไม่อยากล้อเล่น ท้าทายประชาชนเลือก โดยแบ่งขั้วข้างอย่างชัดเจนว่ากันว่า การรัฐประหารครั้งล่าสุด กองทัพถอดบทเรียน ความล้มเหลวในการรัฐประหารครั้งที่ผ่านๆมา ป้องกันเสียของ ถอดบทเรียนแม้กระทั่งตั้งพรรคการเมือง เพื่อมิให้เป็นแค่พรรคเฉพาะกิจ ซ้ำรอยพรรคทหารที่ถึงการล่มสลายอย่างรวดเร็ว ลงสนามเลือกตั้งครั้งเดียวก็มี วางเป้าหมาย พรรคพลังประชารัฐสูงส่งเป็นสถาบันเป็นองค์กรทางการเมือง ดำรงคงอยู่สืบไป แต่พลังประชารัฐก็ดูดนักการเมืองรุ่นเก่าลายคราม จากพรรคการเมืองต่างๆที่มีคะแนนนิยมในพื้นที่แน่นหนามาร่วมสังกัด และส่งลงสนามเลือกตั้ง ถอดแบบสามัคคีธรรมอีกหนึ่งพรรคทหาร โตลัดวิธีเก่าเบ้าเดียวกัน ไม่มีอะไรเป็นนวัตกรรมการเมืองในแนวทางปฏิรูปแม้แต่น้อย แต่สิ่งอันเป็นแม่เหล็กดึงดูดอดีต สสที่พลังประชารัฐมีเหนือกว่าสามัคคีธรรมคือ การกลัวเสียของ แม่น้ำอีกสายของคสช.ดีไซน์รัฐธรรมนูญสุดวิจิตรพิสดาร ใช้ สองร้อยห้าสิบ สวแต่งตั้งเป็นนั่งร้าน การันตีสืบทอดครองอำนาจ พลังประชารัฐเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมเสียงสสสว เป็นเสียงข้างมากในรัฐสภา โหวตหนุนบิ๊กตู่ขึ้นเป็นนายกได้สำเร็จ เป๊ะตามการดีไซน์รัฐบาลที่มีพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำบริหารประเทศไม่ทันครบหนึ่งขวบปี สมาชิกพรรคที่เป็นสสกรรมการบริหารพรรคไม่พอใจ คณะบริหารชุดเก่าหรือชุดปัจจุบัน เคลื่อนไหวไขก๊อกเกินครึ่ง ดีดพ้นจากตำแหน่งโดยปริยาย เป้าหมายแท้จริงมิได้จำกัดวงอยู่เฉพาะตำแหน่งในพรรค หากแต่ปลายทางคือการยึดคืนเก้าอี้รัฐมนตรี นำมาจัดสรรปันส่วนใหม่ แน่นอนว่าในส่วนของพรรคนั้น ใครมาใครไป การเปลี่ยนแปลง ไม่มีผลต่อพรรคมากนัก ไม่ว่าใครจะนั่งหัวหน้า ตราบใดที่บทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญยังมีผลบังคับใช้ พรรคพลังประชารัฐยังคงเป็นแม่เหล็กพลังสูงอยู่ อย่างมิต้องสงสัย ดึงดูดได้สนิททั้งสสและพรรคการเมือง ที่เสนอตัวเป็นพรรคแนวร่วมร่วมรัฐบาล เนื่องจากมีหลักประกันการเข้าสู่อำนาจ แต่หลักประกันนี้มีอายุ มีความเป็นชั่วคราวไม่ยั่งยืน อาจช่วยลากความเป็นพรรคเฉพาะกิจที่ดำรงอยู่ได้โดยอาศัยบทเฉพาะกาลออกไปได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น มีชีวิตยืนยาวกว่าสามัคคีธรรม แต่สิ่งที่จะเป็นหลักประกันความเป็นสถาบัน องค์กรทางการเมือง คือการอยู่ร่วมชายคาด้วยแนวคิดอุดมการณ์เดียวกัน นิมิตหมายความยั่งยืนยังไม่ปรากฏ ที่พบเห็นคือการเป็นพรรคการเมือง รวมดาวกระจาย มากด้วยความขัดแย้งต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีน่าคิดว่าวันหนึ่งเมื่อบทเฉพาะกาลสิ้นสุดไม่มีอะไรน่าพิสมัย ต้องแข่งขันด้วยนโยบายฝีมือบริหารไม่มีแต้มต่อ ข้อได้เปรียบทางการเมืองสูงอย่างสูงยิ่งอีกต่อไป พรรคเช่นว่านี้จะคงรูปอยู่ได้หรือไม่ เผยกำหนดการเปิดตัวกลุ่มแคร์ภายใต้คณะผู้ห่วงใยประเทศ เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน นายภูมิธรรมเวชยชัย ที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินการของคณะผู้ห่วงใยประเทศหรือกลุ่มแคร์ ที่เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนหลากหลายวิชาชีพ รวมทั้งผู้ริเริ่มที่ทำหน้าที่ประสานงานกลุ่ม ได้นัดหารือผู้เข้าร่วมทุกท่าน และได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าจะมีการหารือกันของกลุ่มครั้งที่สองในช่วงต้นสัปดาห์หน้า โดยจะมีการหารือต่อเนื่องจากการประชุมครั้งแรกเพื่อให้ได้ข้อสรุปในเป้าหมายและความร่วมมือกัน รวมทั้งสรุปชื่อกลุ่มอย่างเป็นทางการและความหมายตลอดจนแนวทางดำเนินการของกลุ่มในอนาคตว่าจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติในยามวิกฤต คาดว่าเมื่อทุกอย่างเกิดความชัดเจนแล้ว จะมีการเปิดตัวกลุ่มอย่างเป็นทางการภายในเดือนมิถุนายนนี้ยืนยันว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการจัดคณะกลุ่มผู้ห่วงใยในบ้านเมืองครั้งนี้จะมีคนใหม่ที่มีความรู้และประสบการณ์ที่หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งหากได้มีการหารืออย่างเต็มที่แล้ว คาดว่าจะพร้อมเปิดชี้แจงให้สาธารณชนได้ทราบภายในสิ้นเดือน ศึกก๊กเหล่าพลังประชารัฐ บทพิสูจน์บิ๊กป้อม ผู้มากบารมีจะเจ็บหรือจบ ต้องติดตามพรรคพลังประชารัฐในรูปโฉมใหม่เร็วๆนี้ หลังกรรมการบริหารพรรคทั้ง สิบแปด คน ยื่นหนังสือลาออกเกินกึ่งหนึ่ง ทำให้กรรมการบริหารพรรคชุดปัจจุบันทั้ง สามสิบสี่ คนสิ้นสุดลง รวมถึงนายอุตตมะ สาวนายน ต้องพ้นสภาพการเป็นหัวหน้าพรรค กลายเป็นเพียงรักษาการตามข้อบังคับพรรค และจะจัดประชุมใหญ่เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ภายใน สี่สิบห้า วัน เป็นไปตามการคาดเพื่อเปิดทางให้บิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ผู้มากบารมีนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคคนใหม่ และเข้าสะสางแก้ปัญหาสะสมภายในพรรคที่มีมานานตั้งแต่เริ่มจัดตั้งรัฐบาลผสม จากกลุ่มก๊วนต่างๆ เตะตัดแข้งตัดขากันไปมาให้วุ่นมาโดยตลอด จนฝุ่นตลบไปทั่วพรรคก็เพราะแย่งชิงโควต้ารัฐมนตรี กระทั่งมาถึงขั้นแตกหักครั้งล่าสุด แต่ละกลุ่มในพรรคเปิดเกมจับมือชั่วคราวรุมถล่มกลุ่มสี่กุมารประกอบด้วย อุตตมะ สาวนายน สนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ สุวิทย์ เมษินทรีย์ และกอบศักดิ์ ภูตระกูลให้นำไปสู่การปรับครม.เหตุใดต้องเป็นบิ๊กป้อมเท่านั้น ทั้งๆที่มีแผลการเมืองโดยเฉพาะปมนาฬิกาหรูยืมเพื่อนมาใส่ ไม่ต้องแจ้งยื่นบัญชีทรัพย์สินเพราะปปช.ออกมาชี้ชัดแล้วว่า การยืมดังกล่าวเป็นการยืมใช้คงรูป มิใช่หนี้สินที่เป็นเงินตรา แสดงเห็นว่าบิ๊กป้อมเป็นผู้มากบารมีตัวจริง รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยุทธพร อิสรชัย อาจารย์สาขาวิชาคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มาให้คำตอบผ่านทางทีมข่าว ก็เพราะว่าบิ๊กป้อมเป็นพี่ใหญ่ สามปอแห่งบูรพาพยัคฆ์ ปอป้อมพี่ใหญ่ ปอป๊อกพี่คนรอง ปอประยุทธ์น้องคนเล็ก ถือเป็น big brother ผู้มี big connection โดยตั้งข้อสังเกตเบื้องต้นว่าทำไม บิ๊กป้อมกล้าเข้ามาเพราะจริงๆแล้ว ไม่มีตำแหน่งอะไรในพรรคก็มีบารมีอยู่แล้วแสดงว่าต้องเข้ามาแก้ปัญหาบางอย่าง ในพลังประชารัฐ ซึ่งต้องอาศัยผู้มากบารมีเนื่องจากพรรคนี้สร้างมาจากหลายกลุ่มที่ร่วมก่อตั้งพรรค ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบระนาบเดียวกัน จนไม่มีความเกรงใจกันทั้งกลุ่มสามมิตร กลุ่มสี่กุมาร กลุ่มธรรมนัส และกลุ่มปักใต้ สะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ในระนาบเดียวกัน อีกทั้งก่อนหน้านี้บิ๊กป้อมได้เข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาภายในพรรคได้ จึงต้องเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรค อาจจะแก้ปัญหาความขัดแย้งได้ ซึ่งส่วนตัวยังไม่แน่ใจว่าบิ๊กป้อมจะสามารถแก้ปัญหาหรือเป็นโซ่กลางได้หรือไม่ เนื่องจากภายในพรรคพลังประชารัฐมีสสหน้าใหม่จำนวนมาก อาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบเกื้อกูลน้อยลงมา เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะมีผู้อาวุโสเข้ามาแก้ไขปัญหาอาจจะทำได้ ห้าสิบต่อห้าสิบ อย่างที่ก่อนหน้านั้นเคยบอกให้สสในพรรคที่เป็นรัฐมนตรีทิ้งหมวกให้เหลือหนึ่งใบ โดยให้ลาออกจากสสก็ไม่สามารถทำได้ อาจจะเป็นไปได้ต้องมีคนอื่นมาแก้ปัญหาแทนเช่น ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ส่วนบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พยายามแสดงให้เห็นชัดเจน จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในพรรคพลังประชารัฐ ทางที่สถานะในความเป็นจริงทำเช่นนั้นไม่ได้เช่น การจะตัดสินใจปรับครม.ก็ต้องอยู่ที่บิ๊กตู่เพียงคนเดียวซึ่งไม่ใช่ และควรต้องฟังเสียง พรรคร่วมรัฐบาลด้วย โดยสิ่งที่บิ๊กตู่ทำอยู่เพราะต้องการแยกบทบาทให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐ การที่บิ๊กป้อมจะเข้ามานั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อเข้ามาแก้ปัญหาภายใน อาจจะทำไม่ได้อย่างที่คิด และตอนนี้อายุมาก มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เมื่อจะเข้ามาในตำแหน่งนี้ต้องมีผู้ช่วย อีกอย่างการเมืองไทยขณะนี้จะใช้ผู้อาวุโสเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาคงไม่เหมือนในอดีต เพราะมีนักการเมืองหน้าใหม่เข้ามาเป็นจำนวนมาก ความสัมพันธ์เกื้อกูลต่างๆคงไม่ง่าย ดังนั้นสิ่งที่บิ๊กป้อมจะเข้ามาสะสางปัญหาอาจจะลำบาก